พี่น้อง บ้านอยู่อัน ขอนแก่นคาบินมาแล้วคาบินแบบโหดมาก ซอยไข่ในพี่น้อง เร็วๆแต่บ้านหลังใหม่น่ะอาจจะไม่ได้ออกสื่อเยอะนะเพราะว่าแบบ เพื่อความปลอดภัยของเพื่อนฟินแลนด์
อะไร
จะไม่ได้ไลฟ์จะไม่ได้แบบว่าเปิดบ้านให้ใครดู บ้านเสร็จก็คือไม่ได้ก็เห็นที่รูปนั่นแหละ แม่บราที่อะไรอะไรที่เรา
บ่ได้บ่เนาะกำลังสิว่า
ไม่ได้รีวิวทุกทั่วมุมก็คือแบบ เฉพาะแบบห้องโถงให้แบบไลฟ์สดแค่นั้น เวลาแขกมาก็จะมีเรือนรับแขก ต่างหาก เพราะว่าฮาเลมมันจะมีแบบ คนอยู่เยอะไง
โอ้ พี่โป
ฮาเลมน้อยฮาเลมใหญ่มันก็จะมาอยู่ ชั้นล่างชั้นบนก็จะมีแบบ นี่ไงความลับ กำลังดูลูก คุณนะครับ หมดไปเรื่อยๆเลย ต้องวางแผนชีวิตเจ้าของน้ำ สุดท้ายก็มีตัวเราเองเท่านั้นคนเราเกิดมาเพราะว่า ต้องกินข้าวท้องตัวเองอิ่ม ต้องมีจุดมุ่งหมายเป้าหมาย เถ่ามากข่อยก็อยู่ผู้เดียวพี่น้องข่อยดูดวงแล้ว ข่อยก็อยู่มอแม่ข่อยนี่ล่ะ ติจะไหนก็ว่าไปอยู่น้ำเมียอย่างมีลูกมีอย่างมันก็ ไปหาเฮ็ดงานอยู่ของเจ้าของแล้วก็เติบโตไปตัว
ประมาณเนาะสองปี
ฮะ
70-80 ปี อนาคต
นาตีมันก็สิอยู่น้ำข่อยจนว่าอยู่กับพี่น้องเขาก็สิมี อนาคตสดใสอยู่ตัวอยู่หมองอนาคตอนาง้อข้างหน้าก็ได้ นั่นก็สิ ไปได้ไปนาได้ดีก็สิ เสาทรงเสือมีตัวไผ่เสียอยู่แต่หมองเก่าเนาะสู่ เมื่อกี้แค่นั้นแหละพี่น้อง
ไปเลยเดี๋ยว
เอาไปได้บอกูจะได้ยืนฟ้องมือเลย
เจอแล้วกัน
ส่วนญาติเลย
ท้ายมือเดียว
นี่เด็กลงร้านนี่หากระไปนี่หากระปอยนี่
หากระป้อย หากระป้อย หากระใส่
ไม่ไรได้ไงบอสนั่นบ้าน FC นะ บอให้เบิงเขาจะปิดความลับ
นะครับ
น่าจะไปอยู่นะครับ จะไปหาน้อง ช่วงนี้หน้าข่อยบวมพี่น้องไปกินข้าวรอบดึกข่อยสิเศร้ากินข้าวแดงแล้ว โซเดียมข่อยหลายแห้งตอนนี้ ตอนนี้เฮาซีพ่อกับบอกสูแล้วบ่ไหวแล้ว ตอนนี้เฮาบอกว่าหยุดกินข้าวก่อนสิ ตอนนี้เฮาบอก
นี่บอกว่าอยู่ที่เดียวครับ
ตอนนี้เฮาบอกว่าหยุดกินข้าวแล้วนะ เมื่อคืนช่วงลำซิ่งน้องลีโอกับบอสบิ๊กสนุกมาก คืนนี้ขอดูอีกได้ไหมได้ เมื่อคืนนี้ผมไม่ลงว่าผม อยู่กับ FC เดี๋ยวก็ว่าแบบอยู่น้อยนะ
ได้รู้กูได้
ไหนถ้าฟังไม่ออกขอโทษนะครับ รอฟังเพลงใหม่เพราะมากขอบคุณนะครับ
เบส ใช่เบอร์สี่
บางช่วงมันสามอาจจะชิดนึงไม่กินเบียร์สู้มือ อ๋อ คือบางสั่น กินสู้มือ FC มาฝากอยู่หลังเวที ร้านหมูกระทะหมอกระวินคนเยอะมากค่ะ จ้า อย่าไปกินอยู่พี่น้องแต่แสบริมคลองหมูกระทะบอกแล้วเสียงก่อน
แมวยิ้มฟอง
ปาดรถหลายแท้ เห็นไหมเราคือบางจริงด้วย
ใช่ไหม
ใช่ไหม อาจจะกลับมาแล้วมีจมูกแล้วก็ได้เพราะว่าจีนเขาก็ เมียอีหลีเคยมาอีหลี เคยมาแล้ว ทางเข้าร้านจะอยู่ขวามือนี่แหละ บอตะกี้มันเป็นอีกแบบนี่เขามองนี่นี่
รถศิลปินครับ รถศิลปินครับ
เคยมาแล้วอีหลี
ไม่เชื่อ
หน้าไม่บวมผอมลงเขาบอกโอเค นาทีมันอะไรดีตีนาที
อ๋อ
ที่บ้านหลังที่มีอาจจะคีบลงท่าในตอนนั้นไหม
อ๋อเอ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 อ
มีอาจจะคีบลงท่าอย่างนี้นี่เป็นผู้ใหม่มองนี่
มีคนมาขอถ่ายรูป
เออใครมาแล้ว มึงนี่
เออ
ฉันบอกแล้วฉันจำได้
ศิลปิน
อ๋ออันคนบอกรถหมด
พอฉันรู้สึกว่า จะได้ไหม
เออจะไปแล้ว
แล้วห้องน้ำมันจะแบบว่า
มาจอดตรงนู้นน่ะ
เวลา ห้องน้ำคือแบบอยู่ในห้องแต่งตัวเราเป็นเปิดโล่งแล้วขี่แล้วมันกินเหล้าออกมากนะ
เย้ นั่นแหละ
พยาบาลเซี่ยงไฮ้ชั้นนำของจีนแล้วก็จะไปผ่าจมูกกลับมาเลย
ช้ำไป
พอดีกลับมากับไปคืนไปที่ว่าจะบวกกับเฮ็ดดังไปเลย
ยุคพอดี
ยุบพอดี3 มือ
ตามมือ
นวัตกรรมใหม่ที่จีนเขาอันนี้แล้วเขาแบบ ทำก็ไม่รู้ว่าทำ
หมายถึงว่าไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรเลย
ไม่เปลี่ยนแปลงอะไรเลยเหมือนเดิม
คือเก่ง
เจ็บตัวแล้วจมูกบ่
คือเก่งกับเกาหลีแท้
มีแต่แผล
เว้ยแต่ว่าโรงพยาบาลจีนเลือดนะไม่งั้นพวกพระเอกจีนมันจะหล่อจี เอาเพื่ออังสีที
หน้าเราก็เหมือนคนจีนนะวันนี้
ก็เฮ็ดดังเบิดลา
ที่เราไปเอาจมูกออกดู
ทำดังมาแล้วก็ใครจะเข้าสินค้ารายแรกก็เอามา ลดราคาพิเศษรายแรกเปิดหน้าพร้อมไลฟ์ สินะ วันที่30กับเบียร์ตั้งใจบอลเฟมเนี่ยเด้อ
คือว่ารถคือบ่เห็นเติมเงินราคาบอลเทศต่างก็แพง
เออ
แต่ว่าเฮ็ดดังนี่ดีเด้พี่น้องได้พักตับพักอย่างบ่ได้กินเหล้า
ที่
แบบบ่กินอย่างเลยสิแม่
หาเรื่องก่อน
ตกเลยเนาะ
นี่คือเจ้า
กินคือเขา
อ่านเรื่องศัลยกรรม
กวยนั้นคือได้มาระบดโบกตัวอย่าง
เป็นก็ได้มาบอกผมไลฟ์สดอยู่
เบิกเงินค่าไร่แหน่สิไปซื้อ
ไลฟ์สดอยู่
เดี๋ยวไปกลับรถ
เบิกได้เด้อเบิกได้เด้อเบิก
มา
พี่น้องศิลปินไม่ได้มาเบิกเงิน
ไปกลับรถมา
ยินบ่
เฉียบ
โอเค
เฉียบ
เฉียบ
เบิกแต่เงินแล้วเบิกมาเสียเศร้ากี่ข้างคือนี่ยังคือหยังนี่
อีกเฉียบ อ๋อ ถอยเข้าไหม
ใช่ บ่
เอาไปอย่าง เสียบนี่ดี
ระวังรถข้างหลังนะ